ตอนนี้เราก็มาเจอพี่ๆนะฮะที่เขามาทานร้านก๋วยเตี๋ยว คลาสสิกนะฮะที่ที่ที่ผมนำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่เขาเพราะว่าดูแล้วพี่เขาน่าจะเป็นลูกค้าประจำที่มาทานกันที่นี่นะฮะอันนี้เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เป็นมุมกว้างนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูกันก่อนนะว่า อร่อยอร่อยกันประมาณไหนนะครับเนี่ยฮะอ่ามีอ่าทักทายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ๆเขานะว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย เป็นยังไง แล้วรสชาติสมคำล่ำลือไหม เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆเขากันสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาดูท่าทางตอนนี้พี่เขาน่าจะอร่อยอร่อยอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงฮะพี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็
รสชาติ
อร่อยครับ
มาทานกันบ่อยไหมฮะพี่
ก็บ่อยครับพอดีทำงานออฟฟิศอยู่แถว
อ๋อโอ้ยนี่ฮะ อันนี้เขาเรียกต้มเล้งหรืออะไรฮะเนี่ยหรือเป็นกระดูกหมูฮะ
ๆทางร้าน
เป็นกระดูกหมูใช่ไหม
ครับผม
อ่ารสชาติไงพี่โอเคไหม เด็ดเลยใช่ไหมฮะ คือร้านนี้เป็นร้านโปรดพวกพี่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้เนี่ยยังไงก็ผมฝากเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยพวกพี่ๆเขามากินกันประจำนี่การันตีได้เลยนะครับว่าร้านนี้อร่อยจริงนะฮะก็ยังไงฝากนิดนึงนะฮะร้านตรงเนี้ยคือเจ้เขาไม่ได้บอกเลยว่าชื่อร้านอะไรแล้วเจ้าของร้านก็เขินๆนิดนึงเราก็เกรงใจไม่กล้าถามเยอะแต่ดูจากที่พี่ๆเขาทานกันแล้ว บอกได้เลยฮะร้อยเต็มร้อยครับอร่อยแน่นอน ก็ยังไงก็เดี๋ยวพบกันคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าขอบคุณนะครับพี่ทุกคนนะครับทานให้อร่อยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ